การกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ค่ะจัดเสวนาระดมสมองเพื่อพัฒนากีฬาในระดับท้องถิ่นและภูมิภาคที่จังหวัดเชียงรายค่ะ นายพลัดสุวรรณเมธากรผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคห้าพร้อมด้วยนายก่อเขตจันทเลิศลักษณ์ผู้อำนวยการสำนักข่าวสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส เป็นประธานจัดเสวนาระดมสมองเพื่อการพัฒนากีฬาในระดับท้องถิ่นและภูมิภาคภาคเหนือที่ห้องประชุมสามัคคีโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจังหวัดเชียงรายค่ะ กิจกรรมนี้มีการบรรยายพิเศษเรื่องทิศทางการพัฒนาและการสนับสนุนกีฬาในท้องถิ่นและภูมิภาครวมถึงแนวทางการขับเคลื่อนร่วมกันระหว่างรัฐและกลุ่มเครือข่ายต่างๆในท้องถิ่น จากนั้นมีการแบ่งกลุ่มเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพื่อสะท้อนปัญหาของการพัฒนานักกีฬาและการขับเคลื่อนกีฬาท้องถิ่นในภาคเหนือจากมุมมองทุกภาคส่วนทั้งแผนขับเคลื่อนนโยบายกีฬาระดับภูมิภาคให้สอดรับกับการสนับสนุนจากส่วนกลางเส้นทางการส่งเสริมกีฬาที่เหมาะสมกับภูมิภาครวมไปถึงการสานฝันของนักกีฬาในภาคเหนือค่ะ
จะเป็นโอกาสดีสำหรับนักกีฬาที่จะพัฒนาไปอยู่ข้างหน้า ให้แนวหน้าได้กลับไปอยู่สภาพเดิมได้นะครับเพราะว่า จากการจากการสังเกต การพัฒนาของนักกีฬาเนี่ยมันไม่ต่อเนื่องเพราะอะไรครับเพราะงบประมาณ ของสมาคมกีฬาซึ่งซึ่ง จะมา support เนี่ย บางสมาคมเนี่ย รอรอรับงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทย อย่างเดียว
เราคิดว่าการทำหน้าที่สื่อเพื่อที่จะรายงาน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาการกีฬาในทุกระดับนะครับ ทั้งระดับท้องถิ่นระดับภูมิภาค ระดับชาติเนี่ยเป็นภารกิจหลักของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือความพยายามหนึ่งนะครับ อย่างเช่นการเปิดเวทีเสวนาเพื่อระดมความคิดในการพัฒนากีฬาในท้องถิ่นและภูมิภาคในพื้นที่ภาคต่างๆ ซึ่งขณะนี้เราทำมาสองภาคแล้ว เริ่มจากอีสานในขณะนี้ก็มาที่ภาคเหนือที่เชียงรายนะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะเอาแนวคิดนี้ไปพัฒนาการนำเสนอ เพื่อวัตถุประสงค์พัฒนากีฬาของประเทศไทยอย่างแท้จริงครับ
สำหรับการเสวนาระดมสมองในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการพัฒนาและร่วมมือขับเคลื่อนงานกีฬาระดับชุมชนและท้องถิ่นให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อสังคมไทยค่ะ